สวัสดีครับ ครูหน่อยคนเลี้ยงงัวครับพี่น้องครับ อ่าวันนี้ก็เป็นวันหยุดชดเชยนะครับของวันแม่แห่งชาตินะครับ อ่าเป็นวันจันทร์นะครับที่ สิบสี่ นะครับ อ่าวันหยุดชดเชยหนึ่งวันเนาะนะครับ อ่าวันนี้ก็คือเก่าครับพี่น้องนะครับ วันหยุดก็มาเลี้ยงงัวคือเก่าครับพี่น้องนี่ครับ อ่ามื้อนี้ได้หญ้าจากคันนานะครับ อ่าเป็นถือว่าเป็นผลผลิตเป็นผลพลอยได้นะครับจากการเฮ็ดนาข้าวนะครับพี่น้องนะครับ อ่าหน้าฝนนะครับ อ่าพี่น้องชาวไร่ชาวนาก็จะเฮ็ดนานะครับ อ่าหญ้าก็จะขึ้นตามคันนานะครับเป็นหญ้าที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ แล้วก็งัวสามารถกินได้งัวมักพร้อมนะครับพี่น้องนะฮะนี่ครับเนี่ย นี่ครับ นี่นี่นะครับ อ่ากินดีครับพี่น้องนะครับนี่กินดีพร้อมนะครับ อ่าก็ไปตัดมาให้นะครับ ก็เสริมกันไปครับพี่น้องนะครับหญ้าจากคันนานะครับหญ้าจากสวนที่ปลูกไว้นะครับ เอาค่ะให้มันพร้อมนะครับให้มือละรถสองรถครับพี่น้องนะครับ อ่า ก็เสริม ก็เสริมเสริมกันไปนะครับ อ่าตอนแรกก็ไปกินฟางครับพี่น้องนะครับนู่นครับ โรงเรือนนะครับกินฟางนะครับ อ่าตอนเย็นก็ให้มันอยู่ในบริเวณเนี่ยครับบริเวณก็มีโฮมไม้มี อ่าบริเวณคอกนะครับ ให้มันอยู่นะครับเนาะนะครับ อ่านี่ครับพี่น้องนะครับ ก็ถือว่า อ่า ใช้ได้ครับหญ้ามื้อนี้นะครับ บ่ บ่แก่เกินไปนะครับ นี่ครับพี่น้องนะครับ อ่า ตอนนี้ก็เหลืออยู่เท่านี้แหละครับเหลือเหลืออยู่เจ็ดตัวนะครับอันนี้เป็นสมาชิกใหม่นะครับเนาะนี่แล้วกินนมอยู่ครับพี่น้อง นะครับ นี่ครับ ผลพลอยได้จากการทำนานะครับก็คือหญ้านะครับหญ้าสดๆนะครับ หลังจากเฮ็ดนาแล้วนะครับ ก็จะมีผลพลอยได้อย่างหนึ่งก็คือฟางข้าวครับพี่น้องนะครับ ฟางข้าวก็ถือว่าเป็นเป็น ผลพลอยได้ที่ มีประโยชน์นะครับเนาะนะครับสำหรับงัวนะครับ เราต้องให้งัวกินฟางตอนเย็นนะครับ วัวจะได้ไม่ท้องอืดนะครับบ่ขี้ไหลนะครับพี่น้องนะครับ นี่นะครับอ่ะกินไปครับผม อ่าวันนี้ก็เอางัวสวยๆไว้เบิ้งครับพี่น้องนะครับก็วันหยุดก็เลี้ยงงัวคือเก่าครับครูหน่อยคนเลี้ยงงัวครับพี่น้องครับ มักงัวก็เลี้ยงงัวครับพี่น้องนะครับมักหยังก็เฮ็ดอันนั้นเนาะครับเนาะนะครับ อ่าสำหรับวันนี้นะครับผมครูหน่อยคนเลี้ยงงัวนะครับฝากพี่ฝากน้องกับเพียงสวัสดีครับสวัสดีครับ